เราเป็นผู้เลิศของโลก เป็นผู้ใหญ่ที่สุดของโลก เป็นผู้ประเสริฐที่สุดของโลก นี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย ไม่มีการเกิดใหม่อีกต่อไป นี่คือดำรัสของพระโพธิสัตว์เจ้า ซึ่งได้เปล่งพระวาจาหลังจากประสูติ จากนั้นอีก สามสิบห้า พรรษา พระองค์ก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจทั้งปวง และทรงได้เผยแผ่พระธรรมเทศนาตลอด สี่สิบห้า พรรษา จวบจนพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา พระองค์ก็ได้ปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ณ สารวโนทยานหรือป่าไม้สาระ เหตุการณ์ทั้งสามเกิดขึ้นในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เรียกว่าวันวิสาขบูชา กาลเวลาได้ล่วงเลยมา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี พระคุณแห่งพระพุทธเจ้า คุณแห่งพระธรรมเจ้า และคุณแห่งพระสังฆเจ้ายังคงอยู่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วันวิสาขบูชาตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาร่วมกันตักบาตรณพระธาตุนาดูน วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที และมาร่วมเวียนเทียนณเวลา สิบห้านาฬิกา เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า และเพื่อธำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้แก่ลูกหลานของเราตราบนานเท่านาน